เอ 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 R A O F C
สวัสดีครับ วันนี้พบกับประเสริฐผลรุ่งเรืองนครพนมครับ สาขาธาตุพนมครับ มาพบกับเซลอาร์มนะครับ วันนี้จะมารีวิว Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้จะเป็น All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power ที ดี ไอ นะครับ สวยนะครับ หล่อไหมครับ มาชมรอบคันกันครับ ตัวนี้จะมาพร้อมแม็กขอบ สิบหก นะครับ ดูบอดี้ภายภายนอกเลยครับ สีเดิมครับ สีบรอนซ์เงินมาจากโรงงานครับ เดิมๆของรถเลยครับตัวนี้ บอดี้เดิมสีเดิมนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟไทม์ไลท์นะครับ อย่างสวยเลยครับ รถอย่างหล่อเลยครับ มาชมภายในกันเลยครับ ภายในนะครับตัวนี้ ตัวเบาะจะเป็นเบาะพรมครับ เบาะกำมะหยี่ครับ สีดำ ตัวเบาะแคปจะเป็นเบาะหนังครับ เบาะหนังสีดำครับ เกียร์จะเป็นเกียร์หกสปีดครับตัวนี้ ส่วนแอร์จะเป็น manual ครับ ยังยังปรับมืออยู่นะครับ ตัวนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็ช่อง Output ครับ ชมไมค์กันหน่อยครับ ไมค์ตัวนี้ มาแบบเดิมๆของรถเลยนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ เป็นไม้แท้ครับไม่มีการปรับแต่งครับ ทางบริษัทของเราไม่เคยปรับแต่ง ครับดูไมค์กันแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น smart cab นะครับเปิด cab ได้ครับ ขึ้นลงสะดวกสบายครับ ด้านข้างครับ เฟรมตัดด้วยสีเทาครับ มือจับประตูนะครับเป็นโครเมียมตัวนี้ ส่วนกระจกจะเป็นพับข้างเลยนะครับ กระจกเป็นพับข้างครับ ปรับด้วยไฟฟ้าครับ ชมอีกรอบนะครับ สีเดิมล้อเดิมแม็กเดิมครับคันนี้ เกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือท่านผู้ชมที่เข้ามา ชมคลิปในตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์และก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ ด้านล่างของคลิปครับ อย่างรอครับสีเดิมมาจากโรงงาน บอดี้เดิมทั้งหมดครับ Isuzu All New หนึ่งจุดเก้า ครับ Blue Power ครับปีสองพันสิบแปดครับ อย่างรอเลยครับ สวยมากครับ เรื่องน้ำมันไม่ต้องเป็นห่วงครับประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ ตัวนี้ ส่วนราคานะครับเสนอราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับเซลอาร์มครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ หรือสนใจ คันอื่นทักมาได้เลยครับ เพราะว่าในสต็อกของเรามีรถมากกว่า สามร้อยกว่าคันครับตอนนี้ ครับสำหรับประเสริฐผลรุ่งเรืองนครพนม สาขาธาตุพนม รอบหน้าจะมารีวิวคันไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ